สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับ โคไฟ Channel และวันนี้เราก็อยู่ในโหมด Multiplayer ของ Assassin's Creed สาม นั่นเอง แล้วก็เล่นในโหมดย่อย Deathmatch นะครับ แล้วก็มีตัวละครเป็น The Strong Man ตัวอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ ตรงกลางซ้ายมือ แล้วก็เริ่มกันเลย ผมใช้ Ability คือ Decoy Bodyguard แล้วก็มีดนะครับ เป้าหมายแรกของเราคือ The Red Coat แล้วก็อยู่ตรงหน้าเราพอดี วันนี้เราจะฆ่าใครได้บ้างนะ ฝันไปเหอะเจ๊แม่วันนี้โชคดีจริงๆได้ First Blood ซะด้วย เอ้ยเราเกิดมาอีกครั้งด้วยเป้าหมายเดิมคือ The Red Coat เจ้าเก่า สงสัยต้องเดินหากันหน่อยแล้วโชคไม่ดีเท่าไหร่ คราวนี้เราโดนคนอื่นแย่งไปกินซะก่อน แถมด้วยเพอร์ซัวที่ตามเรามาอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็คือเจ้า The Robber ที่อยู่ตรงนั้น แต่ไม่นานมันก็ถูกฆ่าตายโดยผู้เล่นคนอื่นไปเรียบร้อย ทีนี้เราก็มาดูเป้าหมายของเราคนใหม่ ซึ่งก็คือ The Huntsman นั่นเอง แต่ด้วยความเข้าใจผิดว่าคนที่วิ่งตามเรามาเป็นเพอร์ซัว เราจึงฆ่า เอ็น พี ซี ไปหนึ่งตัว ฮ่าฮ่า คราวนี้แกไม่รอดหรอก The Strong Man เอื้อ อ๋องั้นเหรอ เสียใจด้วยนะพวก จะเห็นได้ว่า The Huntsman เป้าหมายของเราผุบๆโผล่ๆในระยะสายตาตลอด แต่เราก็หามันไม่เจอสักทีเราต้องเดินวนไปมาเหมือนเล่นซ่อนหากับมันเลยทีเดียว แล้วตอนนี้ก็มี Pursuer หนึ่งคนกำลังตามล่าเราและอยู่ใกล้เราด้วย ซึ่งสังเกตได้จากเสียง Whisper ที่ได้ยินอยู่นี้ แต่ในขณะนั้นเอง The Huntsman ก็ปรากฏตัวให้เห็นพอดี แกคิดจะฆ่าฉันได้ง่ายๆหรอไม่มีทาง ซึ่งก็ไม่ง่ายจริงๆ เพราะมันกด stun พร้อมกับที่เราฆ่ามันพอดีทำให้เราเจ็บตัวไปพักหนึ่ง แล้วในตอนนั้นเองเราก็สงสัยว่า The Independent ข้างหน้านี้เป็น Pursuer แต่เนื่องจากเธอเดินผ่านเลยไปเราจึงคิดว่าไม่น่าจะใช่ เราหันมาสงสัย The Night Stalker ตัวนี้แทน แต่ว่าความจริงแล้ว เราเกิดใหม่เป็นครั้งที่สองพร้อมด้วยเป้าหมายคือ The Robber แต่ก็มีผู้เล่นคนอื่นชิงตัดหน้าฆ่ามันไปซะก่อน เราจึงค่อยๆเดินทอดน่องไปรอเป้าหมายใหม่ ซึ่งก็คือ The Preacher นั่นเอง ซึ่งในไม่ช้ามันก็เข้ามาอยู่ในระยะสายตาของเรา แต่เรายังหามันไม่เจอ และในตอนนั้นเอง The Strongman ฉันจะฆ่าแกให้ได้ข้าโชคดีที่เรา stun Pursuer คนนี้ได้ก่อนที่มันจะปาระเบิดควันพอดี เสร็จฉันละ อ๋อ เป้าหมายเราอยู่นี่เอง เราจึงเดินแฝงตัวในฝูงชนและเข้าใกล้มันอย่างใจเย็น ฉันได้ยินเสียง Whisper นะ ใครจะมาฆ่าฉันกันแน่ กรูเองแหละ ตอนนี้เราก็มาเข้าสังคมจิบเบียร์สักสองสามอึก เพื่อหลบซ่อนจาก Pursuer ในตอนนี้ซึ่งมีถึงสองคน ตรงจุดนี้เราได้ใช้บอดี้การ์ดเพื่อเบนความสนใจของ Pursuer The Strongman แกเสร็จละ อ้าวเฮ้ยยังไงเนี่ย ก็ฆ่าผิดตัวไงแล้ว <laughs> สะใจจริงๆเลย <laughs> เรานี่มันอัจฉริยะ เกิดใหม่เป็นรอบที่สามด้วยเวลาที่เหลืออยู่เกือบหกนาที พร้อมด้วยเป้าหมายใหม่คือ The Carpenter เจ้า Pursuer ของเราก่อนหน้านี้นั่นเอง ซึ่งก็ปรากฏว่ามันกำลังบาดเจ็บจากการถูก stun ข้างหน้าเรานี่เอง เราพยายามรักษาความเนียนด้วยการเดินเข้าไปอย่างช้าๆ แต่ก็ช้าเกินไปจนถูกคนอื่นตัดหน้าไปซะก่อน ตอนนี้เรารู้แล้วว่า The Night Stalker ที่เพิ่งลงไปนั้นเป็น Pursuer ของเรา แต่ดูเหมือนมันจะยังหาเราไม่เจอ เราพยายามเดินออกห่างจากบริเวณนี้แต่ว่า <gasps> เกิดใหม่ตั้งรอบที่สี่เข้าไปแล้ว พร้อมด้วยเป้าหมายคือ The Red Coat เราค่อยๆเดินไปตามฝูงชนเช่นเคย เนื่องจากตอนนี้ไม่มี Pursuer คนไหนตามล่าเราเราจึงทำอะไรได้อย่างอิสระ The Strong Man คนนั้นเป็น Pursuer ของเราหรือเปล่านะอ้า ถ้าใช่แล้วจะทำไมล่ะเจ๊ <coughs> เอ้ย เนื่องจากตอนนี้เราได้ยินเสียง Whisper เราจึงเข้าไปแฝงตัว และส่งบอดี้การ์ดออกไป ในไม่ช้าเราก็เห็นว่าเจ้า The Robber เป้าหมายของเราเพิ่งจะกระโดดผ่านออกไป เราจึงตัดสินใจที่จะจัดการกับ Pursuer ของเราซะก่อน แล้ว The Preacher ก็หลงกลฆ่าตัวล่อของเรา และเพื่อจัดการขั้นเด็ดขาดเราจึงวิ่งตามไปเพื่อ stun มันให้อยู่หมัด
เฮ้ยไอ้เป้าหมายเรามันอยู่ไหนกันแน่นะเฮ้อ
เนื่องจากเจ้า The Robber ตายไปแล้วเราจึงได้รับเป้าหมายใหม่คือ Lady Maverick แล้วก็เป็นโชคของเราที่เธออยู่ใกล้แค่เอื้อม แกคิดจะฆ่าฉันเหรอ ไม่มีทางหรอกอ้า อ้าอ้าอ้าว เนื่องจาก Pursuer ของเรากำลังใกล้เข้ามาเราจึงตัดสินใจเข้าไปแฝงตัวและร่วมดื่มเบียร์กับผองเพื่อน เอ็น พี ซี อีกครั้ง หลังจากนั้นเจ้า The Night Stalker ที่มีท่าทางน่าสงสัยก็ปรากฏตัวขึ้น Strongman Strongman ออกมาสิ ฉันรอเวลาที่จะได้ฆ่าแกอยู่ พอรู้ตัวก็สายไปซะแล้ว แต่แล้วความเชื่องช้าของเราก็ทำให้เราเสียเป้าหมายไปอีกครั้ง เมื่อเราเดินขึ้นไปหาจุดแฝงตัวใหม่ๆ ก็ปรากฏว่ามี The Preacher เป็น Pursuer อยู่อีกฟากหนึ่ง และด้วยจำนวน Pursuer คนอื่นๆอีกสองคนที่เรายังไม่รู้ว่าเป็นใคร เราจึงตัดสินใจเดินกลับไปทางเดิม
คอยดูฉันจะฆ่าแกให้ได้เอื้อ
นั่นมันเป้าหมายฉันต่างหากนะให้มันรู้ซะมั่งว่าใครเป็นก็เออ เออ กว่ามัจจุราชจะปล่อยให้เรากลับมาแก้แค้นเป็นครั้งที่ห้าเราก็เหลือเวลาไม่ถึงสามนาทีแล้ว และเป้าหมายก็คือ The Night Stalker เจ้า Pursuer คนก่อนหน้านี้ของเรานั่นเอง เนื่องจากเจ้า The Night Stalker ตัวนี้มีแสงเรืองอยู่เราจึงรู้ได้ทันทีว่าเป็นตัวล่อ ซึ่งโดยปกติแล้วมันไม่น่าจะสตันเราได้เอื้อ โอ้ยที่แท้ก็เป็นบอดี้การ์ด ไม่เป็นไรเรายังเริ่มต้นใหม่ได้ เรายังมีเวลาสองนาทีเหลือๆที่จะจัดการกับ The Robber เป้าหมายใหม่ของเรา แต่ด้วยจำนวน Pursuer ถึงสองคนเราจึงต้องระวังเป็นพิเศษ ด้วยเสียง Whisper ที่ดังขึ้นและท่าทางน่าสงสัยเราจึงวิ่งเข้าไปหา Huntsman แล้วก็เดินผ่านไปเฉยๆ เพราะที่จริงแล้วเขาไม่ใช่ Pursuer ของเรา แต่เป็น The Night Stalker ข้างล่างนั่นต่างหาก แล้วไม่นานเป้าหมายของเราก็ลงไปร่วมวงด้วยอีกคน เราคิดจะกระโดดลงไปฆ่ามัน แต่ว่า เกิดความผิดพลาดทางเทคนิค เราจึงยังไม่ได้ตัวมันในคราวนี้ และด้วยเหตุนั้นเองเราจึงต้องดื่มน้ำใบบัวบก เพราะโดนคนอื่นแย่งไปกินอีกครั้ง
ไอ้สตรองแมนคราวเนี้ยฉันไม่ยอมโดนสตันเป็นครั้งที่สองแน่เออ
โม้ไปเถอะ แล้วในไม่ช้าเราก็ได้รับเป้าหมายเป็น The Robber คนเดิมอีกครั้ง
ไงสตรองแมนคราวเนี้ยเรามาตัดสินให้รู้ดำรู้แดงกันมาเลยเออโอ้ยไอ้ขี้โกงทำอย่างนี้ได้ยังไง
หุบปากซะ ตอนนี้มี Pursuer ถึงสามคนเราจึงหาทางแฝงตัวทันทีที่ทำได้ เราหวังว่าบอดี้การ์ดที่ส่งไปจะได้ผล แต่ว่า
อ้า
เหลือเวลาครึ่งนาทีนิดๆ แต่ก็ยังมี Pursuer ให้เราคอยกังวลอยู่ตลอด
คิดเหรอว่าฉันจะหลงกลตัวล่อของแกน่ะอ้า
ก็คงจะไม่แต่กรูมือไวกว่าเฟ้ย ด้วยความระแวงอย่างมากถึงมากที่สุดเราจึงเข้าใจผิดว่า เอ็น พี ซี เป็น Pursuer อีกครั้ง แล้วจู่ๆจำนวน Pursuer ก็เพิ่มขึ้นมากถึงสามคนเราจึงตัดสินใจจะใช้เวลาสิบวินาทีสุดท้ายอย่างสงบจะดีกว่า
ฉันขอฆ่าแกให้ได้ก่อนเถอะ
ใครจะไปยอม เฮ้ย
อืม เออ อืม
ตายปิดท้ายกันเลยทีเดียว ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ